สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาสเตอร์ชื่อว่ามาสเตอร์อุดมนุพันธ์นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์สากล ว่าด้วยเรื่องอารยธรรมตะวันตกโบราณถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราจะไปศึกษาเรื่องนี้พร้อมๆกันเลย
10 เรื่องเด่นประเด็นน่ารู้กับอารยธรรมเมโสโปเตเมีย
อารยธรรมเมโสโปเตเมีย ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งอารยธรรมแห่งแรกของโลก ดังนั้นจึงมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายอย่าง คลิปนี้มาสเตอร์ได้รวบรวม 10 เรื่องเด่นประเด็นน่ารู้เกี่ยวกับอารยธรรมเมโสโปเตเมีย มีเรื่องเด่นอะไรบ้างนั้นนะครับ มาดูกันเลย
เรื่องเด่นที่ 1 เมโสโปเตเมีย คำนี้มีที่มา คำว่าเมโสโปเตเมีย เป็นภาษากรีกมาจากคำว่าเมสซอส เท่ากับภาษาอังกฤษที่ว่า middle แปลว่าตรงกลาง และคำว่า potamos เท่ากับภาษาอังกฤษที่ว่า river แปลว่าแม่น้ำ รวมความแล้วหมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำทั้งสองสาย คือแม่น้ำไทกรีสและแม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศอิรัก เรื่องเด่นที่ 2 อักษรลิ่มเปลี่ยนโลก ชาวสุเมเรียนเป็นชนเผ่าที่สามารถประดิษฐ์ตัวอักษรได้เป็นชนเผ่าแรกของโลก อักษรที่ว่าก็คืออักษรลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์ม โดยใช้ไม้หรือเหล็กแหลมสลักลงในแผ่นหิน แต่เนื่องจากแผ่นหินหายาก ต่อมาก็สลักลงแผ่นดินเหนียวแทน จึงทำให้เกิดมีวรรณกรรมที่สำคัญคือ มหากาพย์กิลกาเมส เรื่องเด่นที่ 3 สถาปัตยกรรมเพื่อการบูชา ซิกกุแรตเป็นสิ่งก่อสร้างของอารยธรรมสุเมเรียน ในบริเวณเมโสโปเตเมีย มีลักษณะคล้ายพีระมิดแบบขั้นบันได แต่ไม่ก่อสร้างสูงจนเป็นยอดแหลม ด้านบนของซิกกุแรตเป็นพื้นที่ราบกว้างสร้างเป็นวิหาร ในระยะแรกของการสร้างซิกกุแรตมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ต่อมาซิกกุแรตนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของราชวังกษัตริย์ เช่นซิกกุแรตที่เมืองอู เรื่องเด่นที่ 4 เรื่องคำนวณขอให้บอก ชาวสุเมเรียนเป็นพวกแรกที่คิดค้นวิธีการคิดเลข ทั้งการบวก การลบ และการคูณ ชาวสุเมเรียนนิยมใช้หลัก 60 หลักนี้เองถูกนำมาใช้ในเรื่องการนับเวลาต่อมาจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งการแบ่งวงกลมออกเป็น 360 องศา และยังสามารถคิดค้นวิธีชั่งตวงวัดได้อีกด้วย เรื่องเด่นที่ 5 มนุษย์ผู้สามารถเอาชนะธรรมชาติ ด้วยสภาพภูมิประเทศของเมโสโปเตเมีย ไม่เอื้ออำนวยต่อการตั้งถิ่นฐาน คือมีปริมาณน้ำฝนน้อย อากาศร้อนจัด ส่งผลต่อการทำเกษตรกรรม ทำให้ชาวสุเมเรียนต้องคิดค้นการชลประทาน เช่น การสร้างเขื่อน และการระบายน้ำเพื่อไปยังพื้นที่เพาะปลูก เรื่องเด่นที่ 6 ตาต่อตา ฟันต่อฟัน คำกล่าวนี้อยู่ในประมวลกฎหมายฉบับแรกของโลก คือกฎหมายฮัมมูราบี โดยพระเจ้าฮัมมูราบี ที่ยึดถือหลักตาต่อตา ฟันต่อฟันในการลงโทษ ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขความยุติธรรมต่างๆของกฎหมายชนเผ่า และเป็นการสร้างความยุติธรรมให้แก่สังคม เรื่องเด่นที่ 7 สวนลอยแห่งบาบิโลน สวนลอยแห่งบาบิโลนนี้จัดเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ตั้งอยู่บนแม่น้ำยูเฟรติส ประเทศอิรักในปัจจุบัน สร้างโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งกรุงบาบิโลเนีย สร้างให้แก่มเหสีของพระองค์ชื่อว่าพระนางเซริรามิส สร้างขึ้นเมื่อ 600 ปีก่อนคริสตศักราช สูงประมาณ 75 ฟุต กินพื้นที่ 400 ตารางฟุต ระเบียงทุกชั้นได้รับการตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับ และไม้ยืนพุ่มชนิดต่างๆ มีระบบชลประทาน โดยการชักน้ำจากแม่น้ำไปทำเป็นน้ำตกและนำไปเลี้ยงต้นไม้ได้ตลอดทั้งปี เรื่องเด่นที่ 8 ห้องสมุดแห่งแรกของโลก คือห้องสมุดแห่งเมืองนิเนเวของชาวอัสซีเรียน เป็นสถานที่รวบรวมจารึกต่างๆ ที่ทำจากภาพนูนต่ำ ซึ่งแสดงวิถีชีวิตประจำวัน รวมทั้งงานเขียนต่างๆ เช่น เพลงสวด นิยายปรัมปรา เวทมนต์ วรรณกรรม ประวัติศาสตร์ การปกครอง การแพทย์ และการทหาร เรื่องเด่นที่ 9 เรื่องดวงดาวก็มี ชาวคลาเดียนสามารถหาเวลาที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลก เวลาเกิดสุริยคราสและจันทคราส การคำนวณหาความยาวของปีทั้งหมดได้อย่างแม่นยำ นาบูริเมนนู เป็นนักดาราศาสตร์ที่สามารถค้นคว้านับเวลาในรอบหนึ่ง ได้ใกล้เคียงกับการนับเวลาในปัจจุบันมาก คือ 1 ปีมี 365 วัน 6 ชั่วโมง 15 นาที 41 วินาที เรื่องเด่นที่ 10 เรื่องทำนายก็ไม่น้อยหน้า โหราศาสตร์เป็นงานเด่นอีกแขนงหนึ่งของชาวคลาเดียนที่รับมาจากชาวซูเมเรียน สามารถกำหนดดวงดาวสำคัญ 7 ดวง ดาวทั้ง 7 ดวงนี้จะเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ 7 องค์ นอกจากจะกำหนดให้ดวงดาวเหล่านี้เป็นชื่อของวันต่างๆใน1สัปดาห์แล้ว ยังให้ความสำคัญแก่ดวงดาวเพื่อใช้ในการพยากรณ์ชะตาชีวิตของมนุษย์อีกด้วย อันเป็นการวางหลักสำคัญด้านโหราศาสตร์ให้มั่นคงยิ่งกว่าในอดีต
นี่ก็เป็น 10 เรื่องเด่นประเด็นน่ารู้เกี่ยวกับอารยธรรมเมโสโปเตเมีย มาสเตอร์ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับนักเรียนไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่เข้ามารับชม และพบกันในเรื่องเด่นประเด็นน่ารู้ในเรื่องอื่นๆต่อไป สวัสดีครับ